รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่รอให้เราไปค้นหา มาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย
ก่อนจะไปลุยกันต่อ ตอนนี้แป้งขอแวะสำรวจที่พักสำหรับคืนนี้ก่อนนะ ซึ่งละแวกนี้มีที่พักให้แป้งเลือกเยอะเลย จากตัวเมืองแม่ฮ่องสอน แป้งใช้บริการรถสองแถวขึ้นมาสำรวจหมู่บ้านที่เป็นทางผ่านก่อนถึงปางอุ๋ง ที่นี่คือศูนย์โครงการจัดหมู่บ้านรวมไทยตามพระราชดำริ เมื่อก่อนพื้นที่บริเวณนี้มีปัญหายาเสพติดและการตัดไม้ทำลายป่า ในหลวงและพระราชินีทรงมีความห่วงใย จึงมีพระราชดำริให้รวบรวมราษฎรและพัฒนาอาชีพ จนมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านที่นี่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าไทยใหญ่และปะโอ อยู่อาศัยกันอย่างเงียบสงบ แต่เมื่อนักเดินทางอย่างแป้งผ่านเข้ามา ก็ถูกต้อนรับด้วยรอยยิ้มในทันทีเลยล่ะ เดินกลับมาตรงทางเข้าหมู่บ้านรวมไทย ที่แป้งแอบเห็นว่าเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดี ที่นี่คือร้านกาแฟบ้านลุงปาละ ศูนย์การเรียนรู้การผลิตกาแฟครบวงจร แค่เดินเข้ามาหน้าร้านก็ได้กลิ่นกาแฟหอมอบอวลไปหมด ได้ชิมสักแก้ว แป้งคงตาสว่างไปยาวๆ ลุงปาละเล่าว่าย้ายมาอยู่ที่บ้านรวมไทยตั้งแต่สมัยเริ่มต้นโครงการหลวงใหม่ๆ โดยทดลองปลูกกาแฟจากการส่งเสริมของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะมีความเชี่ยวชาญในการผลิตกาแฟครบวงจร ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก คั่ว บด จนถึงการต้มชงและเสิร์ฟแบบแก้วต่อแก้ว นี่แหละกาแฟสดจริงๆ ใกล้กับต้นไผ่สูงใหญ่ด้านใน มีกลุ่มผู้หญิงชาวบ้านนั่งปักผ้ากันอยู่ พอเข้ามาเห็นใกล้ๆแล้ว ก็ประทับใจมาก เพราะงานปักของคุณป้าละเอียดและสวยงามสุดๆ และแป้งก็ได้ลองปักกับเขาด้วยนะ <laughs> แป้งเข้ามาในหมู่บ้านรวมไทยแค่แป๊บเดียว ก็รู้สึกหายเหนื่อยจากการเดินทางเป็นปลิดทิ้ง น่าดีใจแทนคนที่นี่จัง ที่ได้อาศัยอยู่ในบรรยากาศดีๆ แบบนี้ตลอดเวลา จิบกาแฟหอมๆไปแล้ว ก็ได้เวลาที่แป้งจะเลือกที่พักในหมู่บ้านรวมไทยสักหลัง พักเอาแรงสักคืน เพื่อพรุ่งนี้จะได้มีแรงลุยกันต่อเนอะ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย